มี7 ชิ้น
เท่าไหร่อันนี้5 บาทเหรอ
อ่าอันนี้10 บาท
อันไหน ไอ้แหนมข้าวทอด
ไม่ไม่ไม่อันซื้อมาชุดหนึ่ง5 บาทอีกชุดหนึ่ง70 บาท
อ๋อ
หมายถึง
อืมอร่อยอยู่ใช้ได้
หมายถึง
อันนี้อะไรกล้วยทอด เอาเท่านั้นก็พอค่ะ
ราดไปเลยเนาะ
ราดเลยจ้ะ ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดนะคะ วัดไทยในลาสเวกัสเรามาเขามีอาหารขายกันแล้วก็พอดีนี่ข้าวเหนียว กุ้ง เขามีอะไรนะทำเจี๊ยบมาทำพาสปอร์ตเพื่อนๆเขามีไทยกงสุลมาจากลอสแอนเจลิสมาทำพาสปอร์ตก็เลยมาดูของกินเนี่ยดูบรรยากาศ อาหารไทยเยอะมาก มาชิมปลาหมึก เอ้ยแต่เมื่อกี้ ลองจิ้มน้ำจิ้มดูดิเหมือนของไทยด้วยเนาะสั่งมา2 ไม้พอ อืม น้ำจิ้มอร่อยนะตัวเอง เดี๋ยวลองหนวดมั่ง ลองหนวด เผ็ดอยู่นะ หนวดปลาหมึกอร่อย อืม น้ำจิ้มใช้ได้ ซื้ออะไรอ่ะ
ให้ถ่ายหรือเปล่า
ไม่อ่ะ
ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลย
ไม่ต้องถ่ายพี่ก็ได้ถ่ายเรา อันไหนคะน้ำพริกอ่อง
ค่ะอันนี้น้ำพริกป่าค่ะอันนี้น้ำพริกมะกอกอันนี้น้ำพริกมะเขือเทศ
ที่บอกเมื่อกี้บอกมีน้ำจิ้มแมงดา
อ๋อทางนี้ค่ะ
อ๋อแบบนั้น
อันนี้นรกแมงดา
อ่ะพอให้ถ่ายก็ถ่ายแต่ของพี่เลยไม่ถ่ายหน้าเราเลยอ่ะ
นรกแมงดา
อ๋อเอาโอ๊ยเอาอะไร
อันนี้นรกปลาย่า
อันไหนอร่อยอ่ะพี่
ก็อร่อยนี่ก็คล้ายๆกันค่ะแต่อันนี้มีกลิ่นแมงดา อันนี้มาใหม่ปีกปลาทูแห้งอะไร
ลอง
ลอง
ตายแล้วค่ะอย่าให้เจี๊ยบได้เจอของกินเลยค่ะอันนี้อะไรอ่ะกุ้งเสียบ
เสียบ
ในมือยังเต็มอยู่เลย
เงินพอปะคะ
นั่นน่ะสิป่าไปไหนคะ เมื่อกี้ลืมเอาเงินออกมาจากบ้านยืมเพื่อนเอา เพื่อนด้วยนะ
ที่ยังลืมไอ้กระป๋องใส่เงินทอนที่บ้าน
เหรอคะ เท่าไหร่เท่าไหร่คะพี่
8ค่ะ
เผ็ดนะปลาหมึกอ่ะ ป่า มากแข็งแรงอ่ะ ตายแล้ว ซื้อของเต็มไม้เต็ม ซื้อของเต็มไม้เต็มมือเลยค่ะไม่ค่อยโลภมากเลย แต่เสียงคงไม่ค่อยเข้ามากหรอกมั้งเพราะว่าไม่ได้ เอาหูฟังมาแล้วก็ไม่ได้เอาไมโครโฟนมา นี่ตัวเองไปดูนั่นดิมีนี่ด้วย
ขนมมัน
ไปเกาะเอ้ยนี่แหละที่อยากกิน นี่เลยที่กำลังอยากกินตัวเองตัวเองอยากกินอะไร
ตัวเอง เรียกจี
เออตัวเองอาจจะเอาอะไรเอาเหมือนกันใช่ไหม แล้วอะไรอีกอะ คืออะไรปลากิมเหรอ อันนี้ขอเป็น จ้า
ค่ะ
เอาปลากิมไข่เต่าที่หนึ่งค่ะ
จ้า
แล้วอะไร
อะไรอีกไหมคะ
ข้าวเม่าไหม
เออจีจะกินไหม
สีเขียวอ่ะขอ
โอ้คุณได้ตัวนี้บักหลายอย่าง
เป็นขนม
ปลากิมกับข้าวเม่านะคะ
เดี๋ยวค่อยไปแบ่งกันบนรถนะตัวเอง นี่ถุงไหน
อันนี้ถุงน้อยอยู่นี่ยังห้า
นี่ น่าซื้อไปไว้ไหม
อืม
ฮะ ไปทำอะไรอ่ะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวไง
20 บาท
ผัดก๋วยเตี๋ยวผัดไข่ไหมมีก๋วยเตี๋ยวหยกก๋วยเตี๋ยวหยกเหรอบ้านเรา
บะหมี่หยก
มีหยก
ใช่สิมีอยู่
เออเคยเห็นในโฆษณานะ มันอยู่ได้นานไหมอ่ะ
ไม่นานค่ะ
ใส่แบบใส่ตู้เย็นธรรมดาหรือว่า freezer คะช่องแข็ง
ใส่ freezer ไว้เวลาจะกินเอาออกมาวางให้มันละลายแบบละลายแบบสนิทเลยนะ มาถึงไม่ขาด
ห่อเท่าไหร่คะ
ใช่ ห่อละ22จ้า
เอาไปลองเนาะ
โลนึงค่ะ
โลนึงเหรอเอาอันนี้ห่อ
มันขึ้นเครื่องมาไกล
เครื่องมาไก่ เปียกปูนโหยเปียกปูนไม่ได้กินเป็นชาติแล้วอ่ะ
สีดำธรรมชาตินะเนี่ยจากกากมะพร้าวเผาเลยนะ
ไม่ได้ใส่สีใช่ไหม พูดเล่น พูดเล่น อ่ะรอบนี้หมดเท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
20 25อันนี้22ใช่ไหม25 22เดี๋ยวนะ เดี๋ยวที่ไปก่อนจ้ะ
นี่ปลาส้มก็น่ากินอ่ะ นี่ปลาส้มเหรอ
ใช่ไข่มดแดงก็มีนะ
ไม่ค่อยกินไม่ค่อยเป็นแล้วอ่ะ
อันนี้22ใช่ไหม
อันนั้นเอาปลาตัวเองไอ้เส้นปลาทาโร่อะไม่เอา กำลังคิดอยู่ว่าปลาส้มเอาหรือเปล่าอุ้ยตายแล้ว
ของคุณน้อง47 บาทจ้ะ
47แล้วค่ะ เงินจะหมดแล้วอ่ะยืมพี่ไบอันมา150
พอเปล่าตังพอเปล่า
นี่ เขาซื้อข้าวเม่า
ขอบคุณค่ะ
ปลากิม แล้วก็ขนมมันไปเดี๋ยวเจ๊จ่ายกัน
จากเป็นมันจะคว่ำค่ะ
ข้าวเม่า น่าจะ15เหรียญ
ถ้าจะเอาถุงใหญ่ไปใส่ก็ได้แต่กลัว
ตายแล้วเต็มไม้เต็มมืออ่ะรับของค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ ลูกค้าคนสวยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปแบ่งเอาบนรถแป๊บนึง นี่เป็นทอดมันปลานะคะ มากับน้ำจิ้ม อุ๊ย แล้วก็ I was trying to be quiet แล้วก็มีเปียกปูนนะคะ ที่ไม่เคยกินมาเป็นชาติแล้ว น่ากินไหม แล้วก็มีมันเชื่อมด้วย มัน อันนี้มีอะไร อ๋อ บ้าบิ่นนะคะ ใช่ไหม ขนมบ้าบิ่นใช่ไหม ที่เขาทำนะคะ อันนี้เป็นอันที่เพิ่งซื้อมาจากวัดเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ อ๋อ มีข้าวเหนียว beef jerky ด้วย ข้าวเหนียวเนื้อทอด อันนี้20 บาท 20 เหรียญก็ 600 บาทนะ600 บาท Do you think that อันนี้ที่บอกนะคะ แหนมข้าวทอดกินเสร็จแล้ว อันนี้ก๋วยเตี๋ยวมาเป็นชุด เหมือนบ้านเราเลยเนาะใส่ถุง Look like in Thailand where they sell food, they come with the bag like this.
Fish
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น นะคะ แล้วก็ มีปาท่องโก๋กับนมนะคะสองชุดเนี่ย แอเล็กกับเคซีชอบมากปาท่องโก๋ น้าเขาซื้อมาสองชุด สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้พาไปเที่ยวงานวัด <laughs> ไม่ใช่งานวัดอะไรหรอก เพราะว่า วัดนี้เคยได้ยินนะคะว่าจะเป็นวัดที่เขาจะมีกงสุลสัญจรมาลงทุกๆปี ปีละหนึ่งครั้งนะคะ พอดี น้องสาวบอกไว้ตั้งแต่ประมาณสักน่าจะเป็นเดือนแล้วเนาะ น่าจะเป็นเดือนละ แล้วเราแบบพอเรารู้ปุ๊บเราก็เข้าไปในออนไลน์สมัครไว้เลยนะคะ สมัครล่วงหน้ากรอกเอกสารอะไรให้เรียบร้อย เมื่อกี้นี้ ตอนที่เพื่อนๆเห็นคือเห็นหลังจากที่เจี๊ยบเสร็จการทำพาสปอร์ตหนังสือเดินทางไทยแล้วนะคะ คือต่อไปเรียบร้อยเขาบอกอีก 4 อาทิตย์ เขาจะส่งมาให้ที่บ้าน มาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่านะคะ การทำพาสปอร์ตไทยที่นี่ก็จะดีอยู่อย่างคือ กงสุลสัญจรนะคะจากลอสแอนเจลิสนะคะ ซึ่งเป็น กงสุลใหญ่ของเมืองไทยของไทยที่นี่ แล้วก็สามารถ save เวลาเราได้เพราะว่าลอสแอนเจลิสจากที่นี่ประมาณ 4 5 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนะคะ ก็ไม่ต้องไป นะคะกรอกข้อความ ออนไลน์อะไรแบบนี้นะคะให้เรียบร้อย แล้วเขาก็ให้เราไปตามนัดวันนี้เจี๊ยบเลือกนัดเป็นนัดแรกเลยคือ9โมงเช้าเพราะเจี๊ยบเป็นคนชอบทำอะไรให้เช้าๆแล้วให้มันรีบๆเสร็จนะเพื่อนๆ ก็เลยจะมาบอกว่านะคะการทำพาสปอร์ตมีอะไรบ้างก็เราเข้าไปกรอกเอกสารให้เรียบร้อยนะคะคือนัดเขาไว้ล่วงหน้าจะได้ไม่ต้องไป walk in แล้วรอเวลานานๆอย่างเจี๊ยบไปปุ๊บ นัด9โมง9โมงครึ่ง9โมง45เสร็จแล้วนะเมื่อกี้เสร็จปุ๊บก็ออกมาซื้อข้าวซื้อขนมที่วัดนะคะเพราะเขามาที่วัดกัน เป็นวัด นะคะวัดป่าพุทธ นันทารามอ่านไม่ออกนะคะเมืองลาสเวกัสอยู่ที่นี่ นะคะ ก็ เขาจะมาปีละ1ครั้งโชคดีเราก็ต่อแบบ10ปีไปเลยคือต่อ10ปีก็เสีย55ดอลลาร์นะคะ55ดอลลาร์แล้วก็ ต้องซื้อไปให้เรียบร้อยเลยนะคะเพื่อนๆไม่งั้นไปถึงที่วัดแล้วแล้วก็ เราก็จะต้องได้วิ่งออกไปซื้ออีกพอดีพี่ไบรอันเขาไปซื้อสแตมป์50ดวงนะคะต้องเป็น forever 50ดวง แล้วก็พร้อมเงินอีก55เหรียญค่าทำนะคะค่าทำ55เพื่อที่จะต่อ10ปีไปเลยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่า ถ้าต่อ5ปีมันรู้สึกประมาณสัก37เหรียญหรือเท่าไหร่ลืมนะเมื่อกี้นะ ก็เป็นอันว่าก็ต่อเรียบร้อยแล้วแล้วก็คือต้องเตรียมกระดาษ ต้องเตรียมพาสปอร์ตเก่าไปนะคะแล้วก็บัตรประชาชนเก่าแล้วก็บัตรประชาชนห้ามขาดด้วยนะคะถ้าทำการทำพาสปอร์ตของไทยนะคะห้ามขาด แล้วก็เอาตัวนั้นไปพร้อม confirmation กับกระดาษที่เราเข้าไปในออนไลน์ว่าเรากรอกเสร็จเรียบร้อยก็คือ กระดาษนัดหมายนั่นเองนะคะกระดาษนัดหมายตัวนี้ที่เจี๊ยบโชว์ไปเมื่อกี้ เขาทำดีมากเลยเพื่อนๆเขาอยู่ในโบสถ์ในวัดนะเนี่ย เป็นกระดาษตัวนี้ไปยื่นว่าเรามาตามนัดหมาย9โมงเขาก็จะ เข้าไปในคอมพิวเตอร์เล็งคอมพิวเตอร์อะไรให้เราเรียบร้อยแล้วก็ดูเรียบร้อยนะคะว่า เราเอาของมาพร้อมไหมแล้วก็จะต้องมีซองไปรษณีย์นะคะซึ่งซองไปรษณีย์กับสแตมป์ที่เราซื้อให้เขาไปคือติดให้เรียบร้อยจ่ายหน้าซองถึงตัวเองนะคะเพราะเขากลับไปที่กงสุลใหญ่ที่ลอสแอนเจลิสแล้วเขาก็จะตีส่งกลับมาให้เราที่ลาสเวกัสค่ะ เราก็ต้องจ่ายเป็นเช็คนะคะ cashier check หรือ money order 55 เหรียญ10 ปีค่ะ แล้วก็ จ่ายหน้าซองติดสแตมป์ให้เรียบร้อยนะคะ50 ดวงเยอะเหมือนกันนะคะเป็นแบบซองไปรษณีย์ใหญ่ๆนะคะซึ่งจะกลับมาก็ พอเสร็จแล้วใช่ป่ะ พอเสร็จแล้วเจี๊ยบก็เลยมีโอกาสนะคะ ได้ชมซื้อของอาหารไทยเยอะมาก คือผ่านร้านแรกก็กินก๋วยเตี๋ยวเรือหมูแล้วนะ แต่ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูหรอก <laughs> ลืม คือกินก๋วยเตี๋ยวเรือหมูคนละถ้วยเสร็จแล้วก็กินอะไรนะ กินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ ลืม อะไรอ่ะ แหนมข้าวทอดนะคะ มีแหนมข้าวทอด แล้วก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวกลับมาให้ลูกอีกสองถุงนะคะ แล้วก็ซื้อเปียกปูน ซื้อของเยอะแยะเต็มมือเลยเมื่อกี้ถ้าเพื่อนๆเห็นนะคะ แล้วก็ทอดมันด้วยนะคะ ซื้อรีบๆกลับเพราะว่าคนก็เยอะ และอีกอย่างหนึ่งพี่ไบรอันเขาก็พาเจ๊ไปนะคะ เขาก็ไปทำงานในมือถือที่นู่นก็สงสารก็เลย แล้วเขาก็ยังไม่ค่อยอยากจะกินอะไรตอนเช้า ก็เลยแบบซื้อของซื้ออะไรแล้วก็รีบกลับบ้านนะคะ วันนี้เจี๊ยบลางาน1วันเพื่อจะไปทำพาสปอร์ตมาค่ะเพื่อนๆ แล้วยังไงนะคะ ก็ขอมาจบคลิปที่บ้าน เพราะว่าเมื่อกี้ก็รีบๆรีบกลับบ้าน พี่ไบรอันเขาต้องมีประชุมเมื่อกลางวันนี้นะคะ เขาต้องรีบกลับมาประชุม ก็เลยอยู่นานไม่ได้นะคะ แต่อาหารเยอะมากเพื่อนๆ ขนาดนั้นซื้อมานิดหน่อยแล้วนะ ซื้อน้ำพริกแมงดา น้ำพริกนรกแมงดามา2ถุง แล้วก็รู้สึกเป็นน้ำพริกกะปิอะไรแห้งก็ไม่รู้นะคะ ซื้อมาของเยอะมาก โอเค แล้วยังไงเจอกันนะคะ บาย